สวัสดีครับ FC ทุกท่าน พบกับช่องปัณณทัต7824 นะครับ คำเตือนข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้นะครับก็เป็นเลขดับนะครับเป็น EP 10 ของงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 นะครับ สไลด์แรกนะครับก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนกาวฟิลของแอดเก้นะครับ จะให้เลขดับหลักร้อยบนมา 2 ตัวด้วยกัน 2 งวดที่ผ่านมาก็ดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง 2 งวดนะครับ งวดล่าสุดให้ 4 กับ 2 ดับที่หลักร้อยบน สลากออก 605 ก็ดับหลักร้อยบนผ่าน สำหรับวันนี้แอดเก้ก็ให้ 7 กับ 0 ดับที่หลักร้อยบน เป็นเลขดับหลักร้อยกาวฟิลนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน หรือว่าเลขดับ2ตัวบนของแอสตัง สูตรนี้เป็นสูตรแรกนะครับ ส่วนอีกสูตรนั้นให้ 7 นะครับ ดับที่หลัก10หน่วยบน สำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ให้ 7 ดับที่หลัก10หน่วยบนก็ดับผ่าน จากข้อมูลย้อนหลังนะครับ 10 งวดก็ดับหลุดไป 1 งวด สำหรับวันนี้แอสตัง ก็ให้ 3 ดับที่หลัก10หน่วยบน ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบน เลขดับ2ตัวบน ไม่น่ามาใน2ตัวบนของแอดนาคิโน 2 งวดที่ผ่านมาดับผ่านได้1งวด สำหรับงวดล่าสุดให้0ดับที่หลัก10หน่วยบน ก็ดับหลุดไป สำหรับงวดนี้แอดนาคิโน ก็ให้8ดับที่หลัก10หน่วยบน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ พิจารณาก่อนนำไปใช้ เป็นเลขดับของแอดนาคิโน ต่อไปก็เป็นดับแต้มบนดับแต้ม110หน่วยบนของแอดรามอินทราจะมี2ใบ2สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับแต้มบนผ่านได้ทั้ง2ใบ2สูตร ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ก็หลุดไป อย่างละ2งวดนะครับในแต่ละสูตร สำหรับวันนี้แอดรามอินทราก็ให้แต้ม0แต้ม4ดับแต้มบน ต่อไปก็เป็นดับ3ตัวบนตรงโต๊ดของแอดรามอินทราเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาก็ดับ3ตัวบนผ่านนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับ3ตัวบนหลุดไป1งวด สำหรับงวดนี้แอดรามอินทราให้ดับ3ตัวบนตรงโต๊ดก็มีเลขดับ0 4 7 1 0 5 2 3 6 3 6 7 4 8 9 5 2 9 7 1 8 8 0 2 9 3 4นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักของหักคอเอราวัณ ซึ่งถ้าตามสูตรเลขดับล่างของหักคอเอราวัณก็จะต้องมี เลขชนกัน นะครับถึงจะเป็นเลขดับล่าง งวดที่ผ่านมานะครับให้9ดับล่างสลักออก16ก็ดับล่างผ่าน ตามใบก็ดับล่างผ่านมาแล้ว3งวดติดนะครับ สำหรับวันนี้หักคอเอราวัณ ก็ให้1ดับล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10ล่างนะครับเป็นเลขดับหลัก10ล่างเท่านั้นของแอดปุ้ย จะมี3ใบ3สูตรด้วยกัน งวดที่ผ่านมานะครับก็ดับผ่านได้ทั้ง3ใบ3สูตร ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังในแต่ละสูตรนะครับ ก็มีดับหลุด1ถึง3งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดปุ้ยให้339ดับที่หลัก10ล่างนะครับ ให้339ดับที่หลัก10ล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักหน่วยล่างของแอดปุ้ย จะมี2ใบ2สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับหลักหน่วยล่างผ่านได้ทั้ง2ใบ2สูตร ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังก็ไม่หลุด1ถึง4งวดนะครับ ใบแรกนี่หลุดไป4งวดนะครับส่วนใบที่2หลุดไป3งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดปุ้ยก็ให้3 3ดับล่างนะครับให้3ดับล่างทั้ง2สูตร ถ้าดูตามนี้นะครับก็คือให้3ดับล่างทุกหลักเลยนะครับหลัก10หลักหน่วยล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับนะครับให้รับกิน2ตัวบนนะครับเป็นเลขดับตรงๆของแอดโซยุ แอดนำสถิติมาให้ดูเพียง1งวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สามารถรับกิน2ตัวบนได้ ให้20ถึง29นะครับ สำหรับวันนี้แอดโซยุก็ให้รับกิน2ตัวบน ก็มีเลขดับ00จนถึง09นะครับ ก็คือให้0ดับที่หลัก10บน ต่อไปก็เป็นเลขดับนะครับให้รับกิน2ตัวล่างเป็นเลขดับตรงๆของแอดโซยุ2งวดที่ผ่านมาก็สามารถรับกิน2ตัวล่างผ่านได้ทั้ง2งวดนะครับ งวดล่าสุดให้รับกิน40จนถึง49สลักออก16ก็รับกินได้นะครับ สำหรับวันนี้แอดโซยุก็ให้รับกิน2ตัวล่าง ก็มีเลขดับ30จนถึงสุดท้าย39ก็คือให้3นะครับดับที่ หลัก10ล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับนินจานะครับให้ดับล่างดับบน ให้ดับ2ตัวล่าง2ตัวบนของแอดโซยุ งวดที่ผ่านมานะครับเลขดับนินจาก็ดับผ่านได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับ เป็นเลขดับตรงๆนะครับ ถ้าตัวไหนที่ต้องกลับแอดโซยุก็กลับไว้แล้ว งวดนี้นะครับให้รับกิน2ตัวล่างก็มีเลขดับ70 72จนถึงสุดท้าย1661ให้รับกิน2ตัวบนก็มีเลขดับ13 14จนถึงสุดท้าย63 69นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับ2ตัวบน2ตัวล่างเป็นเลขดับโซยุสั่งดับนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้นะครับแอสโซยุสั่งดับให้ดับ2ตัวบนก็มีเลขดับ1118จนถึงสุดท้าย76 77 55และให้ดับ2ตัวล่างก็มีเลขดับ8998จนถึงสุดท้าย5890นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับ2ตัวบนเลขดับ2ตัวล่างเป็นเลขดับไปและกลับของแอดสุบาโชค21นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับคนนี้แอดสุบาโชค21ก็ให้เลขดับ2ตัวบน ก็มีเลขดับ00 02 03 04จนถึงสุดท้าย90 92 93 94 99ส่วนเลขดับ2ตัวล่างก็มีเลขดับ22 23 24 27จนถึงสุดท้าย82 83 84 87 88นะครับเป็นเลขดับไปและกลับ ต่อไปก็เป็นดับแต้มล่างนะครับแล้วนำแต้มล่างไปเจาะเป็นเลขดับ2ตัวล่าง ของแอดกลุ่มรักกันพารวยจะให้แต้มดับมา3ตัวนะครับ2งวดที่ผ่านมาก็สามารถดับแต้มล่างผ่านได้ทั้ง2งวด งวดล่าสุดให้แต้ม1 2 3ดับแต้มล่างก็ดับแต้มผ่าน สำหรับวันนี้กลุ่มรักกันพารวยให้แต้ม1แต้ม2แต้ม7แต้ม1 2 7ดับแต้มล่าง แต้ม1ก็มีเลขดับ0 1 1 0 2 9 9 2 3 8 8 3 4 7 7 4 5 6 6 5เป็นต้นนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ